ไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ท่อผ้าตำบลหนองบ่อได้สืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมเอกลักษณ์ของท้องถิ่นสู่มาตรฐานผลิตภัณฑ์ไหมไทย ตรานกยูงพระราชทาน สีทองและกะสีน้ำเงินค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนปลูกมอนและกะท่อผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานบ้านหนองบอตำบลหนองบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทรางกูลผู้ซอยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญานุพันธ์รองประธานมูลนิธิบ้านนกกระจาบพร้อมกับนางประคองบุญขจรประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่อผ้าตำบลหนองบอและกะสมาชิกกลุ่มได้ร่วมกันยืนยืนไว้อาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระมารดาแห่งไหมไทยที่ได้ทรงส่งเสริมอาชีพปลูกมอนเลี้ยงไหมสืบสานภูมิปัญญาไทยให้ยั่งยืนโดยพระองค์ท่านทรงส่งเสริมการปลูกมอนเลี้ยงไหมอย่างกว้างขวางเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้รับการตรวจประเมินเพื่อให้การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานชนิดนกยูงสีทองและกะสีน้ำเงินจากศูนย์ม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเอกลักษณ์ของกลุ่มก็จะผลิตผ้าที่เป็นลายโบราณและก็เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มก็จะมีผ้ามัดหมี่ลายปราสาทเพิงหัวสินจกดาวผ้าห่มคิดผ้าแพร่ปลาไหลซึ่งได้สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนผ้ากาบบัวที่เป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีทั้งกาบบัวแบบดั้งเดิมและก็กาบบัวพิสดารก็จะมีการใส่คิดลายใหม่หรือว่าคิดอื่นๆเพิ่มเติมเฮ็ดให้ผ้านูนขึ้นเป็นสามมิติสีบ่เป็นหน้าเดียว เหมือนกับกาบบัวโบราณเหมือนกับผ้ามัดหมี่ทั่วไปนะคะเป็นเทคนิคที่เพิ่มมูลค่าใส่ดินเงินดินทองมีลายปราสาทเพิงผสมกับลายพระราชทานและก็ยังมีผ้าลายลูกแก้วย้อมบักเกลือ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีดำล้วน มีมาจากความหูภูมิปัญญาดังเดิมที่ผู้เฒ่าผู้แก่ถ่ายทอดส่งต่อกันมาถึงลูกถึงหลานในปัจจุบันค่ะสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนปลูกมอนและกะท่อผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานบ้านหนองบอกะสามารถที่จะติดต่อได้ค่ะทางหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่อผ้าตำบลหนองบอค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่อผ้าตำบลหนองบอรวมไปถึงผู้ซอยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทร่างกูลผู้ซอยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญานุพันธ์รองประธานมูลนิธิบ้านนกกระจาบกันค่ะ
นกยูงสีทองนี่จะเป็นไหมบ้านทั้งหมดทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนไหมบ้านนี้มันก็จะนุ่มแล้วก็จะทิ้งตัวดีมีน้ำหนักนะคะใส่สบายแต่ถ้าเป็นนกยูงสีน้ำเงินมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าไหมผสมระหว่างไหมโรงงานกับไหมที่สาวมือไหมบ้านเป็นไหมแท้ทั้งหมดค่ะผ้าลายที่เป็นเอกลักษณ์คือผ้ามัดหมี่ลายปราสาทผึ้งซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นลายเอกลักษณ์ของที่นี่ผ้าอีกอันนึงที่เราทอก็คือผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานีคือผ้ากาบบัวกาบบัวของเราจะเป็นลายปราสาทผึ้งบวกกับลายพระราชทานเราจะมีลายเอกลักษณ์ของเราอยู่ในผ้ากาบบัวด้วย
แม่หลวงนะครับก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนั้น ได้ส่งเสริมกิจกรรมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาตลอด และโดยเฉพาะกลุ่ม ตำบลหนองบ่อก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้รับการสร้างอาชีพในการต่อยอดให้กับการสร้างรายได้ในครั้งนี้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมทอผ้าให้กับประชาชนพสกนิกรของคนไทยในกลุ่มแม่บ้านนะครับเป็นการส่งเสริมที่มีรายได้ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้